ปกติวันอาทิตย์ของเรานะคะ ก็จะใช้เป็น Reset Day ของสัปดาห์เลยค่ะ ที่เราจะใช้ทำทั้งการออกกำลังกาย ใช้เวลากับเพื่อนหรือครอบครัว พักผ่อนแล้วก็เตรียมงานสำหรับสัปดาห์ใหม่ค่ะ เริ่มต้นวันอาทิตย์มานะคะ วันนี้เราเริ่มต้นด้วย Pilates class กับเพื่อนของเราก่อนเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นกีฬาที่เราไม่ถนัดเลยนะคะ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีได้ยืดได้เหยียดได้ออกกำลังกาย core muscles นะคะ ใครที่อยากเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับตัวเองแต่ไม่ชอบออกกำลังกายหนักๆนะคะ แล้วว่า Pilates ก็เป็นกีฬาที่ดีเลย
เนื่องจากวันนี้เราอยู่ในเมืองนะคะ เราก็จะรวบอีกหนึ่งกิจกรรม ซึ่งก็คือมา brunch กับเพื่อนนั่นเองค่ะ ใครที่เคยดู I Wish I Was อี พี สิ่งแวดล้อมนะคะ อาจจะคุ้นๆหน้ารุ้งมาบ้างนะคะ ใครยังไม่เคยดูนะไปกดดูได้
วาย breakfast brunch buddy วันนี้ค่ะ ไม่ได้เจอกันมาชาติกว่า
ใช่
<laughs> จนย้ายคอนโดไปแล้ว
จนย้ายไปแล้วต้องต้องขอเขามา
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราก็ brunch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แยกย้ายกับเพื่อนๆเรียบร้อย แล้วก็กำลังขับรถกลับบ้าน รู้สึกว่าเป็นครึ่งวันเช้าที่แบบว่า healing จิตใจมาก ได้เมาส์มอย catch up ชีวิตกัน เรารู้สึกว่าพอเจอเพื่อนแล้วเราได้ sharing แบบ story หรือสิ่งที่เราเรียนรู้ตกผลึกกับตัวเอง แล้วเรารู้สึกว่าเออมันได้มันได้พัฒนาไปด้วยกันจริงๆ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้แค่พัฒนาจากปัญหาหรือการแก้ปัญหาของตัวเอง แต่ว่าเราได้พัฒนาจากการเรียนรู้ของเพื่อนๆด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นเช้าที่ได้ทั้งออกกำลังกายได้ทั้งยืดเหยียดทำอะไรที่challenge ตัวเอง แล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็happy มากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านเดี๋ยวกลับบ้านอาบน้ำแล้วเราก็ไป get on with the rest of the day นะคะ อาจจะแบบเคลียร์งานเล็กๆน้อยๆเตรียมพร้อมสำหรับ week ใหม่นิดหนึ่ง ทุกคนเดี๋ยวบ่ายนี้นะคะ เราก็จะมีคิวถ่ายงานกัน เพราะว่าปกติจันทร์ถึงศุกร์อะเราจะวุ่นๆมากในการที่แบบ feedback งานน้องๆเอ่ยรับงานแบบอีเวนต์บ้างอะไรบ้างนะคะ มันก็เลยจะแบบบางทีทำงานไม่ทันเนาะแล้วเราอะเป็นคนที่แบบถ้าเกิดเราต้องกระจุกทำทุกอย่างในหนึ่งวัน มันจะทำให้เราเครียดแล้วมันจะทำให้เราเป็นคนที่ไม่น่ารักนะคะ ฉะนั้นวันอาทิตย์บางทีเราก็ปล่อยฟรีๆแล้วก็ให้เวลาตัวเองในการที่แบบเออทำงานนิดๆหน่อยๆตุนไว้ก่อนที่สัปดาห์ใหม่จะเริ่มนะคะ เพื่อจะให้ตัวเองไม่เครียดมากแล้วว่ามันเป็นวิธี manage ความเครียดในแบบของเราแล้วกันเนาะก็ใครที่งานเยอะๆก็อย่าพยายามไปกระจุกมันมากเนาะพยายามจัดสรรเวลาให้ดี อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ จะถ่ายทีต้องจัดมุมจัดของจัดนู่นจัดนี่นะคะ ก็เลยจะต้องถ่ายหลายคอนเทนต์หน่อยค่ะ เพื่อเอาให้คุ้ม ส่วนวันนี้นะคะ เราก็จะมีถ่าย หนึ่ง คลิปยาวเพื่อลง YouTube แล้วก็ หนึ่ง คลิปสั้นเพื่อลง Instagram ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามกันช่องทางอื่นๆนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ทั้ง YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ Facebook Page เลยค่ะ
ตอนนี้ฟ้ามืดเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเย็นนี้คิดว่าจะไม่ได้ทำอะไรมากเลย เพราะว่าเคลียร์งานไปนานมาก คิดดูดิจนฟ้ามืดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าจะอ่านหนังสือนะ ตอนนี้อ่านเริ่มอ่านเล่มนี้ค้างไว้นะคะ ก็เป็นหนังสือที่ได้มากับโปรโมชั่นลงทุนนะ จากจิตตาเวลส์นะคะ ก็เดี๋ยวจะอ่านเพื่อแบบเป็นแรงบันดาลใจในการแบบเติมเงินในพอร์ตอะไรเงี้ย แล้วก็กลับมาจัดสรรการเงิน คือจริงๆเราจะมีการแบบสรุปยอดแบบเงินเก็บการลงทุนอะไรของเราทุกๆเดือนอยู่แล้วนะคะ ปกติก็จะทำทุกๆปลายเดือน แต่ว่าพอมาอ่านหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนปุ๊บก็รู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวมาดูหน่อยดีกว่าว่าเฮ้ยเราควรที่จะแบบจัดการการเงินเรายังไงบ้างในเดือนต่อๆไปเนาะ ก็เมื่อกี้ก็นั่งเคลียร์นั่งสรุปว่าแบบเออควรที่จะลงอะไรบ้าง แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะอ่านเล่มนี้ต่อเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการลงทุน เออจริงๆเรารู้สึกว่าบางเรื่องอะเราทำอยู่แล้ว แต่เราอาจจะแบบไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมาก การที่เราแบบได้หยิบหนังสือมาอ่าน บางทีมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรากลับไปแบบทบทวนเหมือนกันว่าเฮ้ยการลงทุนที่ฉันลงลงมาเนี่ยมันถูกหรือยัง ฉันควรจะจัดการมันใหม่ไหม หรือว่าจริงๆเราก็เป็นคนที่แบบลงทุนมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเก็บเงินสดค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ สำหรับอายุเท่าเราที่ยังสามารถรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี active income อยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออถ้าเราลงทุนมากกว่านี้เราอาจจะได้ผลตอบแทนมากกว่านี้ แล้วเราก็อาจจะแบบเติบโตทางการเงินได้ดีกว่านี้เนาะ ก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าเออตอนนี้ตัวเองยังเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์นิ่งๆ เก็บมานานแล้ว และยังไม่ได้ให้เงินออกไปทำงาน ก็ถือว่ามาชักชวนแล้วกันนะว่าเออลองเอาให้เงินไปทำงานไหม ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นในกองทุนอสังหาอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาที่ทุกคนมีความรู้แล้วก็ถนัดนะคะ ใครที่รู้สึกว่ายังไม่มีความรู้ก็สามารถไปดูคลิปใน playlist Mona's Money Series ได้นะคะ แล้วก็จะมีคลิปที่แบบแนะนำหนังสือทางการเงินอะไรอย่างเงี้ย ใครที่แบบอยากรู้เรื่องเบสิก อยากรู้เรื่องอ่านงบการเงิน อยากรู้เรื่องแนวคิดการลงทุนก็สามารถไปดูในคลิปนั้นได้นะ คือจริงๆมีหลายหลายเล่มอยู่นะ แล้วก็ในหลายคลิปด้วยที่เรารีวิวหนังสือไว้นะคะ ก็เดี๋ยวจะอ่านหนังสือแล้วก็ จะเคลียร์มุมนี้เพราะว่าบ้านรกมาก จริงๆหนึ่งในสิ่งที่อยากทำวันนี้ก็คือเคลียร์สตูด้วยแต่ว่าไม่น่าจะทันนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้เคลียร์วีคหน้าเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ รู้สึกว่าได้ทำไปเยอะพอสมควร แล้วก็เป็นวันที่ครึ่งวันเช้าแล้วกันเนาะ รู้สึกว่าเป็นครึ่งวันเช้าที่ได้แบบทำอะไรเพื่อตัวเองจริงๆ ออกไปเจอพงเจอเพื่อนออกกำลังกายกินอาหารที่อยากกินนะคะ ก็ overall ถือว่าเป็น reset day ที่ฮีลใจ <laughs> แล้วก็ได้เตรียมตัวสำหรับวีคหน้านะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเราก็คือเตรียมตัวดีจะได้ไม่เครียด ก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มี reset routine ก็ลองดูวิดีโอนี้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ เพราะว่าคนเรียกร้อง vlog มาบ่อยแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำนะ เพราะว่าบางทีมันแบบ ต้องถือกล้องตลอดเวลาก็แอบไม่ค่อยชินนะคะ แต่ว่ามาทำให้แล้วนะทุกคนก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วย แล้วก็กดไลค์ subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ